สวัสดีค่ะมื้อนี้พามาปลูกกล้วยน้ำว้าเตี้ยพระราชทานนะคะ นี่เฮาเตรียมหลุมเรียบร้อยแล้วต้นนี้กล้วยน้ำว้าเตี้ยพระราชทาน แต่งหน่อพร้อมลงปลูก เฮาก็จะโรย ก้นหลุมด้วยปูนขาวโดโลไมต์ใส่หนึ่งกำมือนะคะ พื้นดินที่เห็นอยู่นี่ทั้งเบิดสิบเก้าหลุม เตรียมไว้ใส่ขี้ไก่แกบไปทั้งเบิดสิบกระสอบ ไถด้วยผานหกนะคะไถพรวนไปกลับแล้วก็ ลงขี้ไก่แกบตีด้วยโรตารี่นะคะปั้นดินให้เข้ากันแล้วนะคะ ขุดหลุมครุกคเราใส่กัน <laughs> เตรียมหลุมปลูก นะคะ ลงปูนขาวแล้วนะคะแต่งนอ แต่งหนอกล้วยน้ำว้าเตี้ยพระราชทานลงหลุม จึก นะคะ กลบ เขาก็จะตัดเฉือนต้นนี้นะคะ แล้วการปลูกน้ำว้าเตี้ยพระราชทานหน้าแล้งนะคะเฮ็ดเป็นเบ้าหลุมไว้ให้เวลาน้ำไหลลงมาจะได้หงอยู่นี่นะคะตัดออก ตัดยอดออก สับคุ้มดินไปนี่ละค่ะ เพิ่มความชุ่มชื้น เรียบร้อยแล้ววิธีการปลูกกล้วยน้ำว้าเตี้ยพระราชทานนะคะวันนี้ สิบเก้าหลุม เรียบร้อยแล้วเราใส่ขี้ไก่แกบโรยแล้วก็ปั้นโรตารี่นะคะ ขี้ไก่แกบแบบนี้นะคะ กลองกลหลุมเรียบร้อยแล้วนะคะกลองแล้วก็ตีเรียบร้อยแล้ว ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย